สวัสดีตอนเช้าค่ะ แฟนเพจที่น่ารัก เช้าวันใหม่ที่สดใสวันนี้การงานของคุณมั่นคงนะคะ ใครกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ วันนี้มีความสุขกับการทำงานนะคะ การงานของคุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ใครตกงานได้งาน ใครดีลงานต่างประเทศสำเร็จ ใครรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรอโยกย้ายสำเร็จนะคะ สดใสเรื่องงานมากๆเลยนะคะ มีโอกาสที่จะ มีความสุขมีชื่อเสียงโด่งดังกับงานที่ทำ ถ้าเป็นเรื่องการเงิน การเงินสดใสแต่มีรายจ่ายเกี่ยวกับการลงทุนเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวาแต่รับรองว่าอนาคตการเงินของคุณสดใสแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องความรักกับเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ ความรักเบ่งบานนะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยสวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะคะ แต่คุณน่าจะโฟกัสเรื่องงานมากกว่านะคะ เรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภเด่นมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณเป็นผู้ที่มีโชค หยิบจับอะไรก็มีโชคค่ะ เลขมงคลเลขหน้าไพ่วันนี้คือ สามหนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่งเจ็ด สื่อนำโชคก็คือนะคะ เด็กไร้เดียงสาให้โชค รถยนต์ให้โชคนะคะ หรือ นะคะ แม่เราหรือตัวคุณนะคะ หยิบจับอะไรก็มีโชคนะคะ หรือเดินทางนะคะ รถยนต์นะคะ สุขภาพวันนี้สายตาปวดหัวเข่ามดลูกนะคะ ทำบุญเสริมดวงนะคะ ทำบุญด้วยการถวายผ้าไตรจีวร ทำบุญกับสามเณรหรือทำบุญกับแม่ของเรา ทำบุญกับเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัยนะคะ หรือทำบุญกับสัตว์ใหญ่ไถ่ชีวิตโคกระบือวันนี้สดใสมากนะคะ กับเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ ดวงชะตาดีมาก ใครเลื่อนฟีดมาเจอคุณเป็นผู้ที่มีบุญมากนะคะ จะได้มีความสุขความเจริญทั้งหน้าที่การงานการเงินและความรักนะคะ มีความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ วันนี้ขอให้เป็นพลังงานที่ดีกับใครก็ตามที่เลื่อนฟีดมาเจอหมอดาวขอให้เป็นพลังบวกๆของคุณกับเช้าวันใหม่ ขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆ อย่างที่ไพ่สามใบนี้นะคะ พลังบวกมากๆเลยนะคะ เงินงานรักทุกอย่างมีความสุขความเจริญนะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่ ใครจะไปต่างประเทศก็ได้ไปนะไพ่แห่งทรัพย์สินเพิ่มด้วยนะคะ ใครคิดจะปลูกบ้านนะคะ สไตล์รีสอร์ทสำเร็จนะคะ หรือว่าจะมีทรัพย์สินเพิ่มเดินทางไกลนะคะ วางแผนการใดๆเกี่ยวกับการงานการเงิน ใดๆนะคะ ความสำเร็จอยู่ในมือคุณแล้วนะคะ เป็นผู้ที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังในอนาคตด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพนักร้องนักแสดงเนี่ยช่วงนี้เบ่งบานนะคะ การงานมั่นคงนะคะ ถ้าใครมีตำแหน่งก็จะมีอนาคตการงานที่สดใสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอุ้ยไพ่วันนี้ถือว่าเป็นไพ่พลังบวกมากๆเลยนะคะ โชคลาภวาสนาดีค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วย ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพก็สายตาระมัดระวังแค่สายตาและหัวเข่านอกนั้นยังโอเค สุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ รับสิ่งดีๆไปจ้า